สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้เรา เอ่อมาเพาะกล้าสลัดนะครับ หลังจากที่เราสังเกตเห็นว่ามดมาขโมยเมล็ดผักสลัดของเราไปนะครับ ก่อนที่มันจะงอกนะครับ จะเนื่องด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไม่สามารถที่จะ ป้องกันในส่วนตรงนั้นได้ วันนี้ก็เลย มีวิธีใหม่นะครับ โดยการหล่อ เอากระถางวางในกะละมังนะครับ แล้วก็เอากล้าสลัดของเราวางข้างบน นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันมดที่จะมารบกวนนะครับ ในเรื่องของการเพาะผักสลัดของเรานะครับ เดี๋ยวให้ไปดูนะครับตะกร้าที่เพาะแล้วว่า แต่ว่ามดมันขโมยไปครับ ที่เหลืออยู่ก็ นี่ครับเหมือนที่เคยที่ถ่ายให้เห็นตอนนั้นนะครับเหลือประมาณนี้เท่านี้นะครับ ที่ไม่ได้หล่อ ในน้ำไว้นะครับ ดังนั้นวันนี้ เราก็เลยถือโอกาสนะครับนี่แก้ไข แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็โดยการรอน้ำไว้ไม่ให้มดมันสามารถที่จะขโมย กล้าสลัดของเราไปได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ